เหมือนเป็นน้องสองเหมือนเป็นน้องสองคนเนี่ย เหมือนเด็กมหก
ใคร โอน
ไอปอนยังดูแก่กว่าถ้าไอปอนมันสูงกว่านี้
ปอนมันเตี้ยไปหน่อยใช่
เตี้ยมาก เฮียบอก เฮียบอกกำลังชมมันว่ามันหล่อ
ได้เดินไม่หมด
บอกว่าถ้ามันสูงเท่าคิวนะ
ทำไมคะทำไมคะเฮีย
มันอายุไม่ถึงเท่านี้
นอนดีกว่า
ออกบอกก่อนเอา
อ้าวฉันจะนั่งไงอ่ะ
ยิ้มด้วยนะซบผู้ชายแล้วยิ้ม
เขามีลายประสาน
เวอร์ชันอะคาเปล่าเหรอ
เราจะโบกมืออะไรอย่างเงี้ยมันหลอน
หนาว
ใช่
อะคาเปล่า
มีมีข้างหลัง จานแกนั่งได้ดีไหมหรือไง
มันจะนอนอ่ะ
เพื่อจะนอนอ่ะ
เออเดี๋ยวเมื่อยตัว เออ
หนักก็
มันต้องประสบกัน
เดี๋ยวแกไม่ซบเลย
ดูท่านอน
ถ้าหนูนอนเลยนะมันจะนั่งก่อนไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เมเม่จ้า
มันควรไหมเมย์พี่เมย์
โอ้
เหยียบ
แล้วรองเท้าเหลืองกับขาสีดำแบบตัดกันแบบสวยมาก
พี่จะไปนอนตรงนั้นได้ไงไม่ได้
เหมือนพวกแบบรองเท้า
พี่เหยียบยังไง
เหมือนพวกนักบาสอะ
เหยียบบนนั้นอะนะ
ดูดิอ่ะดู
เหยียบตรง
ดูดูมือ
เป็นสีดำเลยอะ
จะไปนอนได้เรา
อันนี้ผิวหรือเกล็ดหรืออะไร เกล็ดงูเหรอ
เขาเรียกตัวจริง
อะไรนะ
ตัวจริง
ตัว
มานอนดีๆนอนดีๆนอนดี
ตัวจริงแล้วมุก มุกหัวเราะหลับพอดี
อะไร
เฮ้ยนอนเบี้ยวระวังเคสนะเว้ยนอนตรง
เหมือนกัน
เพราะมันเสยจมูกเสยจมูก
มันดังล้วงหลัง
ๆชอบให้คนกดตรงเนี้ย
ฮะ
ประสานก็มาจ้า
เพื่อนประสานก็มาจ้า
ช่วยประสานผม
เมื่อวานรู้ไหมตอนที่จันมาซ้อม ที่เห็นจันมาซ้อมแจกรู้ไหมที่ครูเขารีบออกมาครูเขาอยู่ไหนมาถ่ายรูปตรงนี้ ทุกคนเลย
ออกมาดูด้วย
เอาอย่าง
เดี๋ยวนะ
แล้วคือครูทุกคนถ่ายรูปบนเวทีอ่ะเด็กมาครูอย่างเงี้ยเราครูก็ถ่ายรูปมา
มือมา
ความหมายวันนั้นที่ร้องคู่แม่งสื่อใครก็ไม่รู้
ตัวขึ้น
เออมันแค่เป็นตอนนี้มันเหมือนจะไม่ชัด
แล้วเราอันเนี้ยชัดใช่ไหม
ใช่
อืม
เท่านี้ที่
แล้วถ้าคนกดตรงเนี้ย
ซ้อมกดที่นะ
อ๋ออันนี้ลายประสานนี่คือมีคนมี ดีเปล่า
เขาไม่มีอะไรประสานเหมือนเดิมใช่ปะ
โอ้โหคอหัก
ไอ้น้องว่าคุณตีมา
ขอบคุณไม่มีที่นั่งให้เรา
เพียงฉันคนเดียวเท่านี้
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งได้เหรอ
นั่งได้ เริ่มเสียบแล้ว
อะไรเสียบ
เร็วโอเคเจ๊
โอปะ หนักไปปะ
เติม
อยากจะโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้จริง
ไหนอะเอาพวกไอคอนเอาจากไหนอะต้องวาดเองเหรอ
ใช่
โหดร้ายว่ะ
ไม่รู้เสียงดังใส่เพลงด้วยมั้ง ใส่แบบไฮไฟ
อุปสรรค เพลงเวอร์ชันนี้เพอมากเลย
อืม
เพลงเนี้ยเวอร์ชันเนี้ย
อืม
ที่ดินแดนใดสักแห่ง เบสแบบอืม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  ได้ซ่อนอยู่กับการรอคอยที่แสนนาน คงจะมี
ไม่มีหรอก
จันเกงก้นทำไมอ่ะจันเป็นไรอ่ะ
เริ่มปวดเริ่มปวดเก่งก้นอยู่
พี่เมย์ไปนั่งใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเรา
Yes.
นั่งกันดีดีกว่า
เออ
เพื่อการที่เราจะได้นอนกันสบายสบาย
พี่เมย์ไป
ไม่ไปแล้วนะ
ใช่
เขาบอกว่าถ้าฉี่ก็ต้องฉี่ในนี้
ให้เวลาสาม เจอกัน
จัน
คงจะมีรักจริงรออยู่
แล้วตั้งกี่ครั้งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดินแดนไกล โอ้เริ่มไฟแลบแล้วเนี่ยเรา
เมื่อความรักพังทลาย ได้เลย สวัสดีค่ะ
กำลังบ่นพี่แก
สวัสดีค่ะ
สองสามนาทีเดี๋ยว
ครับ
สวัสดีพี่ต้อมด้วย
ครับ
สวัสดีพี่ต้อมด้วยครับ
ครับ เชิญเชิญเชิญ
ครูไก่ครับ สวัสดีครับทุกคนไก่ครับครูไก่ครับ
นี่ก่อน
ติดติดไว้ครับ
แล้ว
อาจจะลมจะมีน้ำตา
สวัสดีครับเดี๋ยวครับ เชิญ
เพราะว่าพี่มอสก็บอกว่า
ครับ อ่าหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ไมค์มันสิบสองตัว
เอาตรงไหนดี
หายไปหนึ่งแล้ว
ได้เลย
หายไปหนึ่งแล้วนะก็เลยเหลือเท่าไหร่
ขาด
นะครับ เพื่อนเราหายไปหายไปหนึ่งแต่ไม่ได้ไปไหนเขาก็ไปฝึกของเขา
คราวที่แล้วลองไม่ให้ใส่ดู
นะเขาพักกลับ นะครับตอนนี้ที่เหลือเราทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกว่า เวทีเนี่ย เราถือว่าเวทีเนี่ยเป็นเวทีที่ไม่ใหญ่ของเราสำหรับตัวพี่คิดว่าเวทีไม่ใหญ่ แต่อนาคตข้างหน้า ถ้ารอบชิงชนะเลิศเวทีนี้ใหญ่กว่านี้หลายๆเท่าตัว คนดูจะหลายๆพันคนหรือหลักหมื่นคนเพราะนั้นแรงกดดันมีเยอะเพราะนั้นตรงนี้ประมาณสี่ห้าร้อยคนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแรงกดดันให้พวกคุณเนี่ยเกิดความประมาทได้เช่นกันใช่ไหมฮะเกิดความประมาท
ฟังก่อนฟัง
เกิดความประมาทเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ พวกคุณทำโชว์ในวันนี้นั่นคือความ ตั้งใจกับสมาธิ นะครับสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยบนเวทีเนี่ยทางด้านเทคนิคของของผมเองที่ดูแลพวกคุณและ support พวกคุณเนี่ยนั่นคือฟังมอนิเตอร์ ทั้งหมดบนเวทีเพื่อพวกคุณจะได้ร้องและจับจังหวะได้ชัดเจนและถูกต้องที่สุดนะฮะการใช้อุปกรณ์ตรงนี้ก็เช่นกัน เหมือนเดิมกับสัปดาห์แรกที่เราเจอกันและสอนพวกคุณ ยังคงต้องเก็บรักษาไว้จนถึง week สุดท้าย จากนั้นคุณจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่ไม่ทราบ คุณจะใช้จากที่ที่สอนมาหรือไม่ใช้ก็แล้วแต่คุณแต่ณสิบ week หรือสิบเอ็ด week ที่เหลือนี้คุณจะต้องนำตรงนี้ไปใช้ให้อย่างถูกต้องนะครับถือว่ามันเป็นกติกาเลยแล้วมันเป็นเรื่องของความอยู่รอดของ ที่ไม่มีสิทธิ์คอมเมนต์อะไรพวกคุณมากนอกจากดูแลพวกคุณให้เสมอภาคและทัดเทียมกันทางด้านเทคนิคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่พูดไปมันเป็นเสมือนตัวสะท้อนให้พวกคุณได้รับทราบเท่านั้นเองนะครับ นะฮะก็ขอให้คุณโชคดีกับการซ้อมในเช้าวันนี้นะครับแล้วก็พยายามตั้งใจให้ ดีที่สุดแล้วทำโชว์นี้ให้ดีที่สุดแล้วกัน ที่ช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้วนะครับเชิญตามอัธยาศัย